สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Zodiac นะคะ กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์นะคะ ใน การดูดวงพยากรณ์โหราศาสตร์จีนนะคะ ในส่วนของ Copper Chinese Horo นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงคนดังนะคะ คนดังที่พูดอีกคนหนึ่งคืออาจจะช่วงนี้กระแสค่อนข้างที่จะเบาบางไปบ้างนะคะสำหรับ ดาราท่านนี้ที่นำมา วิเคราะห์ดวงนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเมื่อมีผลงานเมื่อไหร่ทุกครั้งก็ถือว่า สร้างกระแสพอสมควรนะคะ เพราะนั้นก็คือคุณแอนดริว เกรกสันนะคะ ที่วันนี้ตัดสินใจทำดวงของคุณแอนดริว เกรกสัน เพราะว่าดวงของคุณแอนดริว เกรกสันเนี่ย เนื่องจาก เป็นดวงที่ ค่อนข้างที่จะ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีคู่ช้าหรือว่าอาจจะไม่มีคู่ หลายคนอาจจะยังงงว่าดวงเกณฑ์มีคู่ช้าหรือไม่มีคู่นั้นเป็นยังไงนะคะ ถ้าถามว่าดวงของคุณแอนดริว เกรกสันเนี่ยจะใกล้เคียงกับคุณ ดวงของคุณมาริโอนะคะเมาเลอร์ด้วยเหตุผลเพราะเป็นลักษณะของ ชะตาวันเกิดกับเดือนเกิดเนี่ย เข้าหลักชงกันนะคะ การชงกันเนี่ยมัน จะหมายถึงเรื่องเนื้อคู่หรอหลายคนอาจจะยังสงสัยตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นนะคะ เรื่องของ การดูดวงนะคะ ในลักษณะของตำแหน่งเนี่ย ช่วงตำแหน่งเดือนเกิดเนี่ยจะอยู่ระยะเวลาแค่บางคนแค่สองปี บางคนก็อยู่ในช่วงสิบปี แต่จัดอยู่ในกลุ่มของประเภทรูปดวงนะคะ รูปดวงนั้นก็คือเป็นลักษณะของ รูปดวงที่ การ ที่เป็นตัวตนของตัวเราเองนะคะ หลายคนอาจจะงงว่า ดวงกับความเป็นตัวตนนั้นคืออะไร การที่ ชะตาบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หมายถึงตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เราจะมีดวงจิตหรือมโนสำนึกในตัวเอง ความรู้สึกยังอาจจะรักอิสระอาจจะมีเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ โดยเฉพาะคุณแอนดริวเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ดวงกันดีกว่านะคะ ว่าลักษณะดวงแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภายใน ความคิดนะคะ หรือว่า ความเป็นพื้นที่ส่วนตัวนั้นเป็นยังไงนะคะ คุณแอนดริว เกรกสันเนี่ยนะคะ หรือถ้าชื่อเดิมเนี่ยก็จะเป็นชื่ออภิศักดิ์นะคะ ตอนนี้ จะพูดในลักษณะของชื่อของคุณแอนดริวเลยละกัน เพราะว่าคนหลายคนจะรู้จักกับ คุณแอนดริวในฐานะชื่อแอนดริวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือคนที่ติดตามผลงานของคุณแอนดริวมาตลอดนะคะ คุณแอนดริวนะคะ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็จะอายุอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม นะคะ สี่สิบสอง เข้า สี่สิบสาม นะคะ แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์จีนเนี่ย เราก็จะนับเป็นที่อายุ หกสิบสาม อ่า สี่สิบสาม ปีเต็ม เพราะปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คุณแอนดริวนะคะ เกิดมาวันธาตุไฟ นักษัตริย์นะคะ ราศีล่างเนี่ยเป็นตัวขานคือตัวเสือนะคะ เดือนเกิดนะคะ เป็นธาตุทองนักษัตริย์นะคะ เป็น วอกนะคะ หรือลิงนะคะ ส่วนปีชะตาเกิดนะคะ เป็นธาตุดินนักษัตริย์ราศีล่างเนี่ยจะเป็นปี มะเมียนะคะหรือว่าปีม้าหลายคนอาจจะรู้จักในนามนั้นถ้าลักษณะดูลักษณะรูปดวงชะตาของคุณแอนดริวเนี่ยเมื่อเรามองเราจะเห็นว่าเดือนชะตาเกิดกับวันชะตาเกิดเนี่ยเข้าหลักชงเป็นลักษณะของกลุ่มแม่ แม่ชงลักษณะของกลุ่มแม่เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวนะคะเมื่อชงแบบนี้จะเป็นลักษณะของ ภาวะความนิ่งความไม่กระตือรือร้นความที่เป็นคนที่ มักจะ ชอบมีความคิดในเรื่องส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะรูปดวงแบบนี้ถามว่าการชงเนี่ยสำคัญไหมลักษณะของการชงทุกคนนะคะไม่เหมือนกันและลักษณะของการชงของคนเดียวเป็นเรื่องของ ความ ที่จะเน้นในเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบถ้าเรามองดูดวงของคุณแอนดริวมาตลอดหรือผลงานของคุณแอนดริวตลอดคุณแอนดริวจะเป็นคนที่รับละครค่อนข้างน้อยหรือว่านานๆจะรับละครทีหรือจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเลือกก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร เปรียบเสมือนว่าการที่จะเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเนี่ยมักจะมีเหตุผลหรือความถูกใจที่อยากจะทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เวลาคุณแอนดริวจะทำผลงานแล้วแต่มักจะเน้นในเรื่องของ สิ่งที่รู้สึกว่า ถูกใจหรือพึงพอใจที่จะทำนะคะลักษณะคือด้วยลักษณะของพื้นดวงชะตาเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะคลิปนี้เราจะเน้นในเรื่องของการดูรูปดวงชะตาหลายคนอาจจะ มองพระเอกในฝันเป็นลักษณะของไอดอลเราลักษณะมุมมองของเรามีความคิดอะไรที่แตกต่างกันนะคะการที่อาจารย์ทำดวงของดาราหรือต่างๆเนี่ยที่นำมาวิเคราะห์ก็ด้วยเหตุผลว่า บุคคลเหล่านี้นะคะเป็นคนของประชาชนและก็เป็นบุคคลที่ ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเขากล้าคิดกล้าทำในสิ่งเหล่านั้นเพราะนี่คือความเป็นตัวตนกับความที่เป็นตัวของตัวเองคนบางครั้งการที่เราได้ทำอะไรที่เป็นตัวตัวเองมันก็คือเป็น ความรู้สึกที่ พอใจในสิ่งที่จะทำนะคะการที่อยู่ในสภาวะของความกดดันบางทีการที่เราถูกครอบงำด้วยบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งอาจจะทำให้เราไม่มีความสุขกับการทำงานนะคะหรือไม่มีความสุขกับการที่จะทำอะไรเพื่อให้เกิดความสำเร็จในชีวิตนะคะวันนี้เรามาดูช่วงเดินดวงชะตาของคุณดิวกันนะคะคนเป็นคนธาตุไฟนะคะนักษัตริย์เดิมเนี่ยนะคะในเดือนเกิดเนี่ยเดือน กันยายนเนี่ยยังอยู่ในเดือน วอกอยู่นะคะยังไม่ถึงวันที่แปดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเดินดวงเป็นพื้นที่ธาตุทองเนี่ยจะเดินพื้นที่ธาตุทองตั้งแต่ ช่วงสองขวบนะคะตั้งแต่เกิดมา จนถึงสิบสองแล้วก็ยี่สิบสองเนี่ยจะเดินเป็นพื้นที่ธาตุทองแต่เนื่องจากในช่วงอายุยี่สิบสองเนี่ยเดินพื้นที่เป็นพื้นที่ กลุ่มเข้าหลักซาฮะเป็นพื้นที่ธาตุไฟจะแสดงความเป็นตัวตัวเองสูงนะคะและในช่วงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ธาตุไฟนะคะเป็น เน้นในเรื่องของความเป็นระบบระเบียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแอนดริวในช่วง ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง เนี่ยจะเป็นคนที่มีกฎมีระเบียบมีความคิด มีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ ถามว่า ความรับผิดชอบเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับคนไหม ความรับผิดชอบเนี่ยเกิดขึ้นมาจากว่า ตัวเราเองเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แต่ลักษณะของความรับผิดชอบของคุณแอนดริวเป็นลักษณะที่ถูกควบคุมโดย ภาพลักษณ์หรือเป็นลักษณะของ การที่ ได้ทำอะไรในสิ่งที่ต้องการที่จะทำนะคะ เพราะเป็นลักษณะของ รูปแบบ ที่มีความรับผิดชอบอย่างกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ไม่ใช่เป็นลักษณะของการถูก กระทำหรือให้กระทำแบบที่จะต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของบุคคลอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเน้นในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของความเป็นตัวตนเองสูงนะคะ จะจะออกมาอย่างชัดเจนในช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบสอง ปีจนถึง สามสิบสอง ปี ซึ่งก่อนหน้านี้คุณแอนดริวจะมีผลงานตั้งแต่ช่วงวัยเด็กนะคะ ถ้าเราจะเคยไปตามดูประวัติของคุณแอนดริวถือว่าเป็นคนที่เข้าสู่วงการตั้งแต่ช่วงวัยเด็กนะคะ ถ้าเรามอง แต่คนนี้ เมื่อเราเดินดวงมาเนี่ยในช่วงต่อมาเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุน้ำนะคะ เมื่อเดินพื้นที่กลุ่มธาตุน้ำถามว่าเป็นคนธาตุไฟก็จะเป็นลักษณะของการควบคุม มักจะคิด หรือไตร่ตรองอะไรค่อนข้างเยอะ โดยภายใต้ภายใต้การควบคุม ของสิ่งที่ตัวเองวางระบบนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงวัยจรอีก สามสิบ ปี ก็คือช่วงอายุตั้งแต่ สามสิบสอง สามสิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสอง จนถึง ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง หกสิบสอง เพราะฉะนั้นพื้นดวงชะตาของคุณแอนดริวเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ จากสถานการณ์จากการวางกฎระเบียบและก็ความคิด เป็นคนที่มีความคิดเป็นอิสรภาพ เป็นคนที่กว่าจะตัดสินใจทำอะไรมักจะมี การวางระบบวางแผนในชีวิตที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นผลงานคุณแอนดริวค่อนข้างน้อย เนื่องจากว่าคุณแอนดริวจะ ใช้ความเป็นตัวตนแล้วก็เป็นคนที่ คิดพิจารณาก่อนที่จะทำนะคะ บุคลิกลักษณะเป็นแบบนั้น รวมจนถึงรูปดวงชะตาเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นผลงานของคุณแอนดริวเนี่ยกว่าจะออกมาแต่ละผลงานแต่ละปีที่จะมีผลงานจึงมีค่อนข้างน้อย หรือว่าเรียกว่าแทบไม่มีนะคะ บางปีอาจจะ สองสาม ปีมีครั้ง หรืออาจจะแค่ปีสองปีมี หรืออาจจะเว้นวรรคไปเลย เพราะลักษณะของตัวคุณแอนดริวเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความเป็นเอกเทศ แล้วก็เน้นในเรื่องของกิจกรรมที่ตนเองอยากจะทำจริงๆ ถึงจะลงตัวทำนะคะ ลักษณะรูปดวงแบบนี้ ตรงนี้เราถามว่าคุณแอนดริวเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นพระเอกหนุ่มเนี่ยนะคะ ที่มีใบหน้าที่อ่อนอ่อนวัย หลายคนสงสัยว่าการที่เราจะมีใบหน้าที่อ่อนวัยนอกจากการทำศัลยกรรมแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินสุขภาพด้วยไหม สิ่งแรกนะคะ เรื่องของการที่มีสุขภาพของใบหน้าที่ดูเด็กหรืออ่อนวัยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เกิดมาเนี่ยจะเป็นธาตุที่ ก่อเกิดตัวเองก่อนนะคะ คือคุณแอนดริวเนี่ยเกิดวัน ขานนะคะรักสัตว์ไฟเป็นพื้นที่ของการเริ่มต้นนะคะจะมีใบหน้าที่อ่อนไหวนะคะถึงแม้ราศีล่างจะชงนะคะและตำแหน่งปีเนี่ยเป็นลกนะคะลกของกลุ่มวันชะตาเกิดหมายถึงเป็นคนที่มีความแน่วแน่เรื่องของการตัดสินใจเพราะตำแหน่งปีเนี่ยเป็นตำแหน่งผู้ให้การสนับสนุนนะคะและคุณแอนดริวยังได้รับการสนับสนุนจากสิ่งที่ตัวเองวางแผนและกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าคุณแอนดริวจะทำอะไรแล้วแต่จะได้ละ สามารถที่จะ มีข้อตกลงหรือรูปแบบความต้องการในเรื่องของการทำผลงานเนี่ยกับคนที่เสนองานหรือว่าแนะนำแนวทางเพราะฉะนั้นแนวทางการทำงานของคุณแอนดริวก็คือสามารถที่จะร่วมที่จะพูดคุยหรือว่าต่อรองหรือเป็นลักษณะของแนวทางความคิด ที่ความเป็นตัวของคุณแอนดริวเนี่ยใส่เข้าไปในบทพอสมควรถ้าเวลาที่จะเล่นละครหรือการตัดสินใจทำงานนะคะวันนี้เรื่องของเดือนชะตาเกิดสำคัญไหมเรื่องของเดือนชะตาเกิดเนี่ย ถ้าเรามองโดยทั่วไปก็คือเป็นลักษณะของรูปดวงรูปดวงแบบนี้หมายถึงชีวิตของเราเนี่ยจะมีความรู้สึกไม่ค่อยที่จะยึดติดกับเรื่องของ เงินทองแต่เป็นลักษณะของการยึดติดนะคะเพราะว่าตัวบนราศีธาตุบนเนี่ยเป็นธาตุเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการเงินรวมถึงคู่ครองด้วยถ้าเป็นของเพศชาย จะหมายถึงว่ารูปดวงแบบนี้จะหมายถึงการปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามสถานการณ์นะคะแล้วก็จะเป็นคนที่อยู่นิ่งกว่าจะตัดสินใจทำอะไรค่อนข้างที่จะไตร่ตรองพอสมควรเมื่อมีความมั่นใจและลงมือปฏิบัติธรรมลักษณะ พื้นดวงชะตาคนอื่นเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเดินดวงชะตาทุกครั้งถ้าเป็นลักษณะพื้นที่ธาตุไฟช่วงนั้นก็อาจจะตัดสินใจทำอะไรค่อนข้างที่จะ วางแผน ระบบได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง พอมาช่วงเดินดวงต่อมาก็เข้าหลักห้าอีกนะคะถึงพื้นที่ธาตุน้ำก็จริงแต่เนื่องจากเป็น กุลนะคะกุลกับ ขานเนี่ยจะฮักกันเป็นพื้นที่ธาตุไม้เป็นพื้นที่เป็นธาตุก่อเกิดก็จะหมายถึงการ การยังเป็นคนที่ มีความยึดติดกับ รูปแบบในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะทำเพราะเป็นอีกคือคนชอบเรียนรู้คนที่ชอบหาประสบการณ์นะคะแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงเหมือนกับ เราอยากจะทำก็ทำเราไม่อยากทำเราก็จะไม่ทำเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ถามว่าเป็นลักษณะของการทำงานที่ยังได้รับโอกาสที่ดีจากทางไกลก็หมายถึงว่าถ้าทุกวันนี้คุณแอนดริวไม่ได้อยู่เมืองไทยเนี่ยก็จะมีงานจากต่างถิ่นต่างแดนเข้ามาให้ทำนะคะเหมือนกับอาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดก็ได้แต่ก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนให้กับการสนับสนุนและส่งงานให้ทำอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตจะไม่ได้ตกงานจนถึงอายุ สี่สิบสอง ปัจจุบันนี้คุณแอนดริวกำลังย้ายดวงชะตานะคะ เข้าสู่ตัวหนูนะคะราศีล่างเข้ากับหลักห้านะคะเป็นพื้นที่ ตำแหน่งปีกับช่วงเดินดวงเนี่ยชงกันก็หมายถึงว่าอาอาจจะมีความคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแนวทางการปฏิบัติอาจจะ เป็นแบบ การวางระบบในเรื่องของการตัดสินใจที่จะทำ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปดวงคุณแอนดริวลักษณะของการแนะนำแนวทางให้กับคนที่ร่วมงานด้วย หรือเป็นคนที่สร้างบุคลากรขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราจะได้เห็นผลงานของคุณแอนดริวลักษณะของการสร้างบุคลากรในเรื่องของการทำงานในวงการนี้นะคะ เราจะเห็นในลักษณะนั้นหลังจากนี้ต่อไปในระยะเวลา สิบ ปีนะคะ แล้วหลังจากนี้ไปก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่แห่งความแข็งแกร่ง ถึงแม้จะ อาจจะไม่ได้แบบ ที่จะเลิศเลอนะ แต่ก็จะเป็นไปได้อย่างดีนะคะสำหรับดวงชะตาแบบนี้ เพราะว่าช่วงดวงชะตาแบบนี้หมายถึงชีวิตเนี่ยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามจังหวะและโอกาสนะคะ เพราะเนื่องจากช่วงระยะเวลาอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะ เพราะคุณแอนดริวจะต้องเดินธาตุนี้นะคะ ก็ซึ่งจะต้องกินเวลาจาก สี่ สิบสอง นะคะ สี่สิบสอง น่าจะใช่นะคะ อันนี้ ห้าสิบสอง อันนี้ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ถึง ห้าสิบสอง เดินธาตุนี้นะคะ เดี๋ยวเรามองดูอีกทีหนึ่งใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ ช่วงนี้ ยี่สิบสอง เนี่ย สามสิบสอง จนถึง สี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ เป็นคนที่ เป็นคล้ายๆกึ่งผู้ช่วยผู้กำกับ หรือแนะแนวทางนะคะ ในเรื่องของการทำงาน พอตอนนี้เดินดวงธาตุนี้แล้ว เมื่อเดินดวงธาตุนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นถึงผู้กำกับเอง เป็นคนที่วางระบบเรื่องแผนการทุกอย่างของการทำงานอย่างแท้จริงนะคะ ในช่วงตั้งแต่อายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ ก็คือปีนี้คุณแอนดริวเข้า สี่สิบสาม น่าจะเริ่มงานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ที่เริ่มที่จะเข้ามา ทำงานใน อาจจะอยู่เบื้องหลังหรือ เป็นลักษณะของการสร้างผลงานโดยตรงเลยนะคะ และก็จะมาจัดระบบอะไรหลากหลายอย่าง ถึงแม้จะตรงนี้จะเป็นหลักปัวนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยในเรื่องของหลักปัวหลักหานะคะ แล้วก็หลักชง ตำแหน่งที่ชงที่ผ่านมาก็คือการที่ทำอะไรที่มีอิสรภาพในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ พอ ต่อมานี่ก็เป็นหลักปัว หลักปัวก็คือการแสดงรูปแบบออกมาที่แตกต่างจากเดิม เพราะฉะนั้นผลงานของคุณแอนดริวจะเป็นลักษณะผลงานที่แตกต่างไปจากแนวทางเดิม และก็จะเป็นผลงานในรูปแบบใหม่ ซึ่งสร้างความมั่นใจในลักษณะระบบที่คุณแอนดริวปรารถนานะคะ เพราะราศีบนเนี่ยก็เข้ากับตำแหน่งของการวางระบบแผนการจากการสร้างไอเดียนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นผลงานคุณแอนดริว ถ้าไม่ฐานะผู้กำกับก็เป็นผู้จัดละครหรือจัดระบบเกี่ยวกับเรื่องของงานทางด้าน การแสดง งานทางเกี่ยวกับเรื่องของ การทำช่องทำอะไรต่างๆ ว่าจะเป็น ในส่วนของฟิตเนสหรืออะไรต่างๆเราจะได้เห็นผลงานของคุณแอนดริวในช่วงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนี้ไปจะกินมาถึงสิบปีนะคะแล้วก็มาเป็นราศีที่เป็นพลังของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เราจะไม่พูดยาวนี่ค่อนข้างที่จะยาวแล้วสำหรับช่วงเกณฑ์อายุเพราะถ้าเราดูยาวเกินไปมันจะกลายเป็น ยุ่งยากนะคะแต่มาช่วงนี้นะคะช่วง ตั้งแต่ห้าสิบสองปีจนถึงหกสิบสองเนี่ยนะคะจะมีลักษณะของการวางระบบอะไรที่ ค่อนข้างที่จะต้อง ซับซ้อนมากขึ้นเหมือนกับคุณแอนดริวจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีพื้นที่ส่วนตัวและบางครั้งเนี่ยการมีพื้นที่ส่วนตัวใครเข้าไปมากก็จะเหมือนกับ สร้างความอึดอัดให้กับตัวคุณแอนดริวเพราะว่าลักษณะดวงแบบนี้จะไม่ชอบคู่แข่งขันนะคะและอาจจะมีคู่แข่งขันกันถูกเปรียบเทียบกับเรื่องของงานเรื่องอะไรต่างๆอันนี้ซึ่งจะเป็นเรื่องของอนาคตซึ่ง ยาวเกินอาจจะกลายเป็นความเครียดเพราะฉะนั้นเราจะเน้นในช่วงที่ดวงชะตากำลังเปลี่ยนนะคะและจะเปลี่ยนไปในรูปแบบ การสร้างงานในรูปแบบใหม่นะคะสำหรับดวงของคุณแอนดริว เกรกสันนะคะหลายคนอาจจะอยากไปดูผลงานคุณแอนดริวมีไหมมีนะคะยังมีผลงานอยู่แต่จะเป็นบางช่วงบางปีที่จะมีผลงานอย่างเช่นปีนี้นะคะก็ปีนี้เข้าหลักห้านะคะก็ อาจจะยัง ไม่ค่อยมีผลงานจะมามีอีกทีหนึ่งประมาณ ปี สักสองปีหลังจากนี้ไปน่าจะอยู่ในช่วงปีนี้ปีหกสี่ หกหกนะคะจะได้เห็นผลงานของคุณแอน หกห้า หกหกค่ะจะได้เห็นผลงานของคุณแอนดริวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีหกห้าเข้าหลักห้าตำแหน่งปีอาจจะมีเรื่องของการตกลงสัญญาแล้วก็มาปีหกหกจะเห็นผลงานที่โดดเด่นจากดวงของคุณแอนดริวซึ่งอาจจะเป็นรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ อ่ะมาดูเรื่องของโหงวเฮ้งกันนิดนึงนะคะคุณแอนดริวจริงๆนะลักษณะโครงสร้างใบหูยังอยู่ในขอบถึงแม้จะมีความคิดที่แตกต่างออกจากเดิมแต่เนื่องจากว่าเป็นลักษณะรูปแบบนะคะยังอยู่ในกรอบเพราะฉะนั้นการตัดสินใจทำอะไรแล้วแต่ยังคงอยู่ในเส้นวาของ ความคิดในรูปแบบ ของการกำหนดด้วยตัวของตัวเองนะคะลักษณะหน้าผากเป็นลักษณะหน้าผากที่ดีจะได้รับโอกาสตั้งแต่ช่วงวัยเด็กนะคะมาในช่วงนี้อายุสี่สิบกว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะคะ ช่วงแววตาตรงนี้ของคุณแอนดริวลักษณะโครงสร้างตรงนี้ไม่ได้เสียนะคะถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีจุดบกพร่องนะคะก็คือช่วงวัยนี้เรื่องของการตัดสินใจทำงานหรืออะไรแล้วแต่ยังได้รับโอกาสและก็เจอแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะในเป็นลักษณะของโครงสร้างนะคะลักษณะของโครงสร้างใบหน้าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะวางเกณฑ์นะคะสิบห้าจนถึงสามสิบตั้งแต่หน้าผากจนถึงคิ้วนะคะแล้วก็มาในช่วงสามสิบเอ็ดถึงห้าสิบเนี่ยจะตั้งแต่หน้าผากจนถึงปลายจมูกแล้วก็ช่วงปลายจมูกถึงปลายคางในอายุห้าสิบเอ็ดจนถึงเจ็ดสิบนะคะลักษณะเกณฑ์ การดูสัดส่วนโครงสร้างของใบหน้า และมันช่วงอายุก็จะดูตามเกณฑ์ตามใบหน้า แล้วก็จะมีเรื่องของเนินทั้งห้านะคะวันนี้ ในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ เกณฑ์อายุเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะมันจะเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุทองพื้นที่กลุ่มธาตุน้ำและพื้นที่กลุ่มธาตุไม้เป็นคนธาตุไฟนะคะมักจะชอบพื้นที่กลุ่มธาตุ ไม้มากที่สุดแต่เนื่องจากพื้นที่กลุ่มธาตุน้ำจะมีราศีล่างบางธาตุที่เข้าหลักมาก็ยังส่งเสริมในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเกณฑ์ดวงชะตาถือว่าดีไม่เสียถึงแม้จะตำแหน่ง วันเกิดกับเดือนชะตาเกิดชงก็หมายถึงการที่จะตัดสินใจอะไรแล้วแต่เนี่ยอาจจะ ไม่เป็นไปตามที่เราคิดหรือชีวิตวัยเด็กมักมีการเปลี่ยนแปลงบางคนถ้าหลักชงแบบนี้บางทีอาจจะมีปัญหากับว่าคนในครอบครัวไม่สามารถอยู่กับ คนในครอบครัวได้แต่ในลักษณะดวงแบบนี้เป็นลักษณะอาจจะต้องออกมาทำอะไรบางอย่างตั้งแต่วัยเด็กซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่ ไม่ได้เหมือนกับเด็กทั่วไปที่เรียนอย่างเดียวหรือว่าทำอะไรอย่างเดียวนะคะก็เหมือนกับช่วงระยะเวลาในชีวิตเนี่ย มีการที่ผันเปลี่ยนไป อย่างคาดไม่ถึงนะคะ ดวงคุณมาริโอก็เป็นดวงหนึ่งนะคะที่ราศีล่างชงกันลักษณะของการชงเนี่ยจะมีลักษณะของการชงแบ้ชงคุยแล้วก็ชงลบนะคะชงแบ้เนี่ยนะคะเป็นลักษณะของชีวิตที่ถูก ทำแบบทำคันลองคองทำลักษณะว่าต้องทำไปตามระบบนะคะทำไปตามระบบซึ่ง การไม่อยากเคลื่อนไหวคืออาจจะอยากมีอิสรภาพเหมือนเด็กแต่ เหมือนกับไปเที่ยวได้กับเพื่อนแต่ถูกให้ ต้องอยู่ในกรอบที่จะต้องพึงที่จะทำนะคะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเหมือนกับมีภาระบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้ไม่สามารถอิสรภาพในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตนะเพราะว่าเป็นช่วงวัยเด็กนะคะพอมาช่วงโตมันก็จะเป็นลักษณะอีกรูปแบบหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงไปช่วงวัยแต่สิ่งเหล่านี้จะสะสมให้กับชะตาชีวิตของของตัวคนที่ชงเนี่ยนะคะเป็นไปในลักษณะว่าอยากจะ ไม่ไม่ค่อยอยากจะ อะไรที่ วุ่นวายนะคะอาจจะเหมือนกับ คนบางคนจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเสมอแอคทีฟแต่ลักษณะแบบนี้ก็คือจะเหมือนกับนิ่งใช้ก่อนที่จะขยับเคลื่อนหรือจะทำอะไรมักจะมีการวางระบบวางแผนแล้วก็ จะ ไม่ชอบให้ใครเนี่ย เข้ามาครอบงำตัว ของเจ้าของดวงชะตานะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะน่าจะได้ข้อมูลและสาระไปพอสมควรแล้วนะคะ ถือได้ว่าจะเป็นรายละเอียดแบบปลีกย่อยนะคะแล้วก็ มันอยู่ที่ ความคิดของคนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเจ้าตัวของดวงชะตาว่ามีมุมมองแบบไหนทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการวิเคราะห์ดวงของทางช่องไม่ได้มีเวลาเกิดนะคะการมีเวลาเกิดอาจจะปรับในเรื่องของรูปดวงบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่เท่า ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ถึงแม้ไม่มีเวลาเกิดโหราศาสตร์จีนสามารถที่จะดูได้นะคะ เป็นลักษณะของคร่าวๆถ้ารายละเอียดต่างๆ มันจะต้องเพิ่มในเรื่องของเวลาเกิด อันนี้เป็นลักษณะของการดูคร่าวๆนะคะ สามารถติดตามในเรื่องของโหราศาสตร์จีนนะคะ ได้ทางส่วนเพจของ Facebook นะคะ Copper Chinese Holo ส่วน Holo Series เป็น เป็นลักษณะของโหราศาสตร์ไทย และ Secret Number เรื่องของเลขศาสตร์ และก็ศาสตร์ตัวเลข และก็กราฟนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่อง Unlock Zodiac นะคะ บางทีอาจจะเป็นหัวข้อว่าเป็นส่วนของ Copper Chinese Holo เหตุผลเพราะเป็นลักษณะของการดูดวงจีนนะคะ ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยก็อาจจะใช้เรื่องของโหราศาสตร์พยากรณ์หรือเป็นโฮโลซีรีส์ถามว่าทำไมถึงเป็นโฮโลซีรีส์โฮโลซีรีส์หมายถึงเรื่องราวของโหราศาสตร์นะคะ และสุดท้าย Secret Number เรื่องของเลขศาสตร์เรื่องกราฟเรื่องอะไรต่างๆบางคนให้ความสนใจในเรื่องความมหัศจรรย์ของตัวเลขก็จะไปดูตรงจุดนั้นนะคะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Unlock Zodiac ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากจะร่วมพูดคุยติดต่อส่วนตัวดูดวงอาจารย์ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ